วันนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม รายงานตัวเตรียมความพร้อมช่วงปรีซีซั่นวันแรกของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปดูกันหน่อยว่าตอนนี้มีนักเตะคนไหนมาถึงแล้วบ้าง นี่คือคนที่สโมสรเอารูปลงในเพจในเว็บใน ไอ จี คนแรกเลยนะ อามาดเดียโล โอ้โห แต่งตัวโคตรเท่เลยเว้ย รองเท้าก็สวยเสื้อก็สวย หวังว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มจะโหดและไม่เจ็บนะ ยิงเยอะๆ ส่วนคนนี้ ดิเอโก เลออน แบ็กซ้ายคนใหม่วัย สิบแปด ปี เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวาน วันนี้เข้ารายงานตัวฝึกซ้อมทันที เออ พัฒนาแล้วก็ปรับตัวให้ได้ไวๆนะไอ้หนู จะได้ขึ้นมาช่วยทีมชุดใหญ่ นี่ก็กองหลังดาวรุ่งของทีมอีกหนึ่งนะ เอเดนเฮเว่นนะ ฤดูกาลที่แล้วมีโอกาสได้ลงสนามหลายนัด และก็โชว์ฟอร์มได้ดีซะด้วย เสียดายไปเจ็บนิดนึง เพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้ดูแลตัวเองดีๆ จะได้มีส่วนช่วยพี่ๆเขา โอ้โห มาแล้วเจ้าหนูคอบบี้เมนู อืม ดูจากแก้มดูจากอะไรแล้ว ช่วงปิดฤดูกาลน่าจะกินแซบอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นช่วงเตรียมความพร้อม รีดน้ำหนักออกมาให้ดีเลยน้อง ขอฟิตฟิต ฤดูกาลหน้าเองน่าจะได้ลงสนามเยอะเลย ช่วยทีมหน่อย อันนี้มาเป็นคู่เลย โทบี้คอริเยอร์กับเมสันเมาส์มาพร้อมกันสองคน โทบี้คอริเยอร์กับเมสันเมาส์ว่าฤดูกาลที่ผ่านมา เจ็บซะเป็นส่วนใหญ่ได้ลงสนามกันน้อยไปหน่อย เมสันเมาส์เวลาลงสนามก็หายหาย โทบี้คอริเยอร์ช่วงหลังก็ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นต้องรีดฟอร์มเก่งออกมาให้ได้ ช่วยทีมหน่อยซีซั่นหน้า คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดในการรายงานตัวฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นก็คือลุคชอนี่แหละ ฮะ ใส่รองเท้าเนี่ย รองเท้าสุขภาพหรือเปล่า ที่มันเดินง่ายๆอ่ะ ไม่สะดุดขอบประตู ไม่สะดุดขอบฟุตบาท หรือว่าไปเตะโต๊ะเตะอะไร เดี๋ยวมึงเจ็บอีก เจ็บแล้วไม่ได้โห เจ็บ สองสาม วันหาย มึง สองสาม เดือนหาย โอ้ย ขอให้ฤดูกาลนี้กระดูกแข็งแรงทีเถอะวะ โอ้ย พี่อุย ยังรอเลย นุสแซมัสราอุย มาถึงแล้วเช่นกันนะจ๊ะ ก็หวังว่าจะมีส่วนช่วย มีส่วนร่วมกับทีมเยอะเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมา เป็นตัวหลักในแผงหลังไปเลยก็ไม่น่าเกลียด แบ็กซ้ายหรือเซนเอ่อ แบ็กขวาหรือเซนเตอร์ฝั่งขวา ยืนได้หมดคนนี้ มาท้ายเดลิก เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ ช่วงท้ายฤดูกาลดันไปเจ็บซะก่อน ถ้าไม่เจ็บนะ มีโอกาสช่วยทีมได้เยอะเลย เพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้หายแล้วก็ฟิตร่างกายให้ดี ยืนเป็นเซนเตอร์ตัวกลางไปยาวๆเลย แม่นักเตะใหม่ป้ายแดงที่เด็กผีอยากได้แล้วก็ได้มาจริงๆ มาเทอุสคุนย่า ยิ้มหวานมาเลยทีเดียว ช่วยทีมหน่อยนะ เอาแบบระเบิดฟอร์มเหมือนตอนอยู่วูฟเลยนะ ยิงเยอะๆ จ่ายเยอะๆ เล่นดีๆ เป็นตัวหลักเป็นแกนหลักของทีมในซีซั่นหน้าทีเถอะวะ เอาจริงๆ ไม่ต้องมาก็ได้มั้ง หาทีมใหม่อะไรอย่างงี้ไหมฮะ เออ เขาก็อยากเปลี่ยนอยู่นะ จะมาเร็วทำไมวะมารายงานตัวเร็วเร็วไปเปล่า ไม่มีอะไรทำแล้วไงพักผ่อนอีกสักเดือนหนึ่งไหมเออเผื่อมีทีมสนใจอยากดึงตัวไปร่วมทีม มาวันแรกมึงก็หน้าตางงๆแล้วอะ หน้าตาเหมือนมึงยังไม่ตื่นอะยังไม่ส่างอะฮะอังเดโอนาน่า เออคือ ตอนเนี้ยเด็กผีไม่เอามึงแล้ว แต่ถ้ามึงไม่ได้ย้ายอะก็ไม่รู้จะพูดไงไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะเห็นหน้าแล้วก็ได้ถอนหายใจ ไปซะไปรีบเข้าไปซ้อมไปแล้วก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีของแฟนผีไร้ขนเอาไว้ด้วยนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่งนอกจากเล็มขนน้องชายได้แล้วยังเอาไปเล็มขนทั่วร่างกายได้อีกด้วยโปรดีๆเดือดๆเจ็ดเดือนเจ็ด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้นรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ไข่คลีนซิ่งเอาไว้ล้างน้องชายให้หอมสดชื่นกันไปเลยสองแบงค์แดงมีทอน